ได้หยังกินเฮ้ย
แม่เฒ่าแกงหน่อไม้ให้
แม่เฒ่าแกงหน่อไม้ให้
เพิ่นเอาซ้อนให้พร้อมเด้ แต่ว่าเรื่องรสชาติอย่างเดียว
ช้อนอยู่ถ้วยนี่เด้
ว่า
อยู่ในถุงนี่
ไหน
นี่
เอาเนี่ย
ป๊าด สะออน สะออนแม่เฒ่าเพิ่นเนาะ แกงหน่อไม้ให้ลูกเขยมากินหลังฮ้านนะ
ลูกเขยหลังฮ้าน
เฮ้ย มาเด้อ <laughs> แม่แดง มาเด้อ กินข้าว
แกงให้ลูกเขยเพิ่นเนาะ เพิ่นบ่ได้บอกว่าเอาไปปันหมู่กินเด้อลูก บ่ได้ว่าจังซี่ว่ะ
<laughs> มาแม่นิ่งกินข้าวลูก
มาแม่ มาแม่ แม่
แต่เบิ่ง โอ้ย เบิ่งนะฮะ
แซ่บ ลงตัวเลย บ่ต้องซิดน้ำปลาเพิ่มเลย
อ๋อ กินรสชาติเดียวกันติ เฮ้ย ขนาดข้าวเหนียวก็ห่อให้ ข้าวเหนียวเพิ่นน่ะ ห่อให้พร้อม
ติบข้าวยายคำ
เออ ติบข้าวยายคำ ข้าวยายลอย แกงหน่อไม้พุ่น เอา กินข้าวสิได้มีแฮง
แม่ผักขา เลิศ
คักขนาด ลูกเขยประทับใจสิ่งนี้
ที่แรกว่าจะมาแกงเอง
เออ
ซื้อเครื่องมาว่าจะมาแกงเอง
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
หน่อไม้ห้วยไหม ทุบเอาไหม
แม่น ชอบแบบนี้ล่ะ เนี่ย
ใส่ลูกโดด
อื้อหือ คัก
ลูกโดด
ใส่ โอ้ เป็นไง
พ่นไฟ
เผ็ดอยู่เด้ออย่าว่า มาพี่น้อง กินข้าวกับแกงหน่อไม้นำกันค่ะ
จนบ่มีน้ำกินติ